สนับสนุนโดย True Gigatech Pro Life เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่งครบกว่า คุ้มกว่า แรงกว่าทุกกระแส
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ Room Service News วันนี้อยู่กับผมเคเบิลจินภพนะครับ แน่นอนครับ ช่องทางการติดตามของเราไม่ว่าจะเป็นทางโทรทัศน์ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับ ทาง TrueVisions Now ในแอปพลิเคชัน True ID นะครับ รวมถึงโซเชียลมีเดียของเรา ด้านล่างนี้เลยครับ Line Facebook Twitter Instagram YouTube TikTok ของ True Insight สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ก่อนจะไปข่าวบันเทิงกันครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ทาง True Insight ของเราเนี่ยกลับมาถอดหน้ากากแล้ว แต่ว่ามั่นใจแล้วก็ปลอดภัยแน่นอน ทีมงานของเราทุกคนใส่หน้ากาก แต่ว่าพิธีกรครับก่อนจะมาถ่ายทำรายการก็มีการส่งผลตรวจ ATK เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปที่ข่าวแรกของเราวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ พี่แมทธิว ดีนนะฮะต้องบอกว่าอยู่คู่กับวงการพิธีกรมวยเนี่ยในประเทศไทยมาอย่างยาวนานครับ ล่าสุดประกาศขอวางไมค์จาก 10 Fight 10 ซีซั่น3 ไปดูเหตุผลหน่อยว่าเป็นเพราะอะไรครับ เป็นอีกหนึ่งพิธีกรแถวหน้าของวงการมวยเลยก็ว่าได้ครับสำหรับพี่แมทธิว ดีนนะฮะที่ปีนี้เนี่ยน่าเสียดายมากๆครับเมื่อรายการ 10 Fight 10 จะไม่ได้เห็นบทบาทพิธีกรของหนุ่มแมทธิวอีกแล้ว โดยล่าสุดครับพี่แมทธิวได้ออกมาประกาศผ่านทาง Instagram ส่วนตัวนะครับโดยเขียนแคปชั่นว่านักมวยคนนี้พร้อมปะทะวงเล็บกับสามีตลอดเวลา ส่วน 10 Fight 10 ซีซั่น3 ปีนี้ขอเป็นผู้ชมผ่านทีวีนะครับกำหนดคลอดลูกคนที่ 3 ตรงกับช่วงชกพอดี คงต้องให้เวลากับภรรยาสุดที่รักอย่างเต็มที่จ้า ขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสทำงานที่สนุกและท้าทายสุดๆ ขอบคุณทีมงานทุกคนและขอบคุณนักแสดงซีซั่น1และซีซั่น2ทุกคนที่ร่วมสร้างสีสันให้กับวงการมวยและวงการบันเทิง เป็นประสบการณ์ที่จะไม่มีวันลืม และจะคอยเชียร์น้องๆในปีนี้ครับท่ามกลางเพื่อนๆ และก็คนในวงการบันเทิง และก็แฟนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม และก็อวยพร และก็ยินดีกับว่าที่คุณพ่อลูกสามอย่างมากมายเลยครับ ก็ให้พี่แมทธิว ดีนเนี่ยได้ใช้เวลากับครอบครัวให้เต็มที่นะฮะแล้วก็รอติดตามเลยว่าลูกน้อยคนที่3เนี่ยจะออกมาน่ารักแค่ไหนนะครับผมไปต่อกันที่อีกหนึ่งพิธีกรครับพี่หนุ่ม กรรชัยครับหลายคนคงจะเห็นบทบาทการฟาดฟันเวลาอยู่หน้าจอทีวีนะฮะแต่ว่าหลังจอทีวีครับพี่หนุ่มเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่จิตใจดีมากๆครับล่าสุดมีพริตตี้คนหนึ่งครับออกมาบอกว่าพี่หนุ่ม กรรชัยเนี่ยช่วยเหลือครอบครัวเขามาโดยตลอดครับ เป็นอีกหนึ่งคนครับที่มีจิตใจดีครับมีเมตตาช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากมาตลอดนะครับอย่างพี่หนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยครับพิธีกรหนุ่มชื่อดังที่ช่วยเหลือหลายๆเคสครับก็มีเคสหนึ่งที่ช่วยมานานแต่หลายคนไม่เคยรู้ไม่เคยออกสื่อที่ไหนมาก่อนครับโดยเล่าให้ฟังนะครับว่าผมกับคุณจอยเนี่ยรู้จักกันมานานกว่า10 ปี คือคุณจอยไม่สบายเป็นโรคหนังแข็งคล้ายๆภูมิทำลายตัวเอง เซลล์เริ่มยึดติดไปเรื่อยๆ ที่เป็นถึงภายในด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นปอดหรือว่าหัวใจครับโดยอาจารย์หมอเนี่ยบอกว่ามีวิธีการรักษาโดยใช้สเต็มเซลล์ซึ่งตอนนั้นมีมาอยู่พอดีนะครับแล้วเราก็เก็บสเต็มเซลล์เอาไว้ก็เลยถามเขาว่าใช้สเต็มเซลล์ของน้องมายูกับคุณจอยได้ไหมถ้าใช้ได้จะยกให้คุณจอยเลยแต่คุณจอยกังวลใจแล้วก็ไม่กล้านะครับแต่ก็รออยู่ว่าเอาไหมจนคุณจอยตัดสินใจไม่เอาครับเลยไปช่วยในด้านอื่นแทนนะครับ ซึ่งคุณจอยครับเล่าให้ฟังว่าพี่หนุ่มเนี่ยเข้ามาช่วยคือค่าเทอมการเรียนประกันสุขภาพจ่ายให้แต่ละปีนะครับคือเขาช่วยเต็มที่เลยเราก็ซึ้งแล้วก็ประทับใจมากครับหลายปีมา จนกระทั่งสุกัสโตขึ้นนะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่ในกรุงเทพพี่หนุ่มก็ยังคงดูแลครับก็อยากบอกว่าพวกเราเนี่ยรักครอบครัวพี่หนุ่มมากซึ่งจอยเชื่อว่าพี่หนุ่มเป็นคนดีมากๆครับพี่หนุ่มเป็นคนที่ช่วยเหลือแต่ไม่เคยบอกใครที่จริงเนี่ยพี่หนุ่มสามารถออกสื่อได้ว่าช่วยเหลือครอบครัวจอยอยู่การโอนของพี่หนุ่มเนี่ยจอยยังเก็บเอาไว้เลยแม้กระทั่งก้อนใหญ่จอยก็ยังเก็บเอาไว้พี่หนุ่มไม่เคยออกสื่อเลยว่าดูแลใครบ้างไม่เคยประกาศว่าตัวเองดีเลยแต่พวกเราเนี่ยรู้ดีว่าพี่หนุ่มดีกับพวกเรามากๆไม่เคยผิดหวังเลยครับ ถ้ายังจำกันได้นะครับนอกจากคุณจอยแล้วยังมีครอบครัวของคุณลาลาเบลครับที่ตอนนี้เนี่ยพี่หนุ่มก็ยังคงช่วยเหลือเรื่องค่าเทอมของลูกของเธออยู่นะครับผมไปต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มกันบ้างครับหนุ่มไบร์ท นรภัทรนะฮะต้องบอกว่าช่วงนี้กระแสมาแรงมากๆจากละครเรื่องใต้หล้าครับล่าสุดไปออกรายการรายการหนึ่งครับก็พูดถึงวีรกรรมสมัยก่อนที่แบบว่าโอ้โหมีเรื่องเคยชกต่อยเดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับ กว่าจะมีวันนี้ครับต้องยอมรับว่าใช้ชีวิตมาสุดมากๆครับสำหรับพระเอกดาวรุ่งแห่งช่องวัน 31 อย่างหนุ่มไบร์ท นรภัทรนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเฮี้ยวหนักมากครับมีเรื่องชกต่อยกลับบ้านมาให้แม่ทำแผลไม่เว้นวันเลยครับแถมหวิดโดนรุมกระทืบปางตายมาแล้วครับล่าสุดไบร์ท นรภัทรนะครับได้มาร่วมพูดคุยในรายการคุยแซบโชว์ครับพร้อมยอมรับว่าช่วงวัยรุ่นเนี่ยเกเรมากๆเป็นคนชอบเล่นแรงๆแล้วก็ขี้แกล้งมาตั้งแต่ประถมแล้วครับย้อนกลับไปในช่วงวัยมัธยมเนี่ยซนมากครับมีความคิดเป็นของตัวเองสูงอยากรู้อยากลองไม่ฟังใครเคยถึงขั้นเนี่ยเอาประทัดมาจุดในโรงเรียนนะครับเอาน้ำมันมาราดใส่โต๊ะเพื่อนแล้วจุดไฟสูบบุหรี่ชกต่อยจนนั้นไม่ถูกตักเตือนโดนทันบนครับแถมยังถูกเชิญผู้ปกครองมาอีกด้วยหนักสุดถึงขั้นขึ้นโรงพักประจำครับ ต้องบอกว่าถือว่าเป็นน้องรักของผมอีกหนึ่งคนนะครับเพราะเรียนมัธยมที่เดียวกันมาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเห็นการเติบโตของน้องชายคนนี้นะฮะแล้วก็เห็นความรับผิดชอบในหน้าที่การงานแล้วก็การดูแลครอบครัวน่ารักมากจริงๆเชื่อเลยครับว่าแฟนคลับทุกคนเนี่ยรักหนุ่มไบร์ทมากๆนะฮะยังไงก็ติดตามกันได้นะครับไปต่อกันที่อีกหนึ่งคนครับคุณแพนเค้ก เขมนิจนะครับหลังจากที่ผ่านพ้นพิธีแต่งงานมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ยังบอกว่ารู้สึกไม่ค่อยชินเลยเวลาพี่หมีเนี่ยเรียกว่าภรรยาครับ อัปเดตชีวิตหลังแต่งงานกันหน่อยครับสำหรับแพนเค้ก เขมนิจนะครับที่เข้าพิธีวิวาห์กับสารวัตรหมีเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมาครับล่าสุดแพนเค้กนะครับได้มาอัปเดตว่าหลังแต่งงานเนี่ยมีรายละเอียดเยอะขึ้นห่วงกันมากขึ้นและยังมีบางเรื่องที่ยังต้องปรับจูนกันอยู่นะครับแต่เป็นไปในทางที่ดีรู้สึกเหมือนเป็นแบบฝึกหัดที่เริ่มต้นใหม่ในอีก part หนึ่งของชีวิตส่วนตัวเนี่ยยังไม่ชินกับคำว่าภรรยาเลย
มันไม่ชินเลยค่ะ ทั้งคู่ก็เวลาใครถามก็ยังมองหน้ากันงงๆว่าเอ๊ะแล้วเราจะตอบว่าอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีค่ะก็เป็นเหมือนแบบฝึกหัด ที่เริ่มต้นใหม่ในอีก part หนึ่งค่ะ ถ้าถามว่าปรับตัวไหมจริง ๆ เรียกว่าเหมือนมีโอกาสได้ดูแลได้ห่วงกันมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ พอบางอันปรับเยอะพี่หมีจะตกใจจะบอกว่านี่เอาเหมือนเดิมดีกว่า เริ่มรู้สึก ทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แพนว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะไม่แค่ถามเองว่าวันนี้อยากกินอะไรเดี๋ยวจะรีบไปเตรียมให้อะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรน้องแพน จริงเหรอ
พี่หมีก็เลยบอกว่าอย่าอย่าอย่าเอานี่มีอะไรหรือเปล่าจะเอาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเลยบอกไม่มีแค่คือแค่ถามเหมือนกับเรามีโอกาสได้ทำอย่างจริงจังอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ ห่วงคิดเผื่อนึกถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราแปลกไปจากเดิมนิดนึงเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ชินกับการที่เจอตื่นขึ้นมาก็เจอเขานอนก่อนนอนก็เจอเขา
หุย เขินเลย ฟังคำถามแล้วเขินเลย ก็เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีแล้วกันค่ะ มันมีรายละเอียดเยอะขึ้นค่ะ แต่ว่า มันก็ไม่ได้เยอะอย่างที่เราตั้งใจไว้โอ้โหชีวิตมันจะต้องเปลี่ยนแบบซ้ายไปขวามันไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่มันเรียกว่าปรับตัวดีกว่า แล้วก็ ใจเย็นขึ้นห่วงกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นมันก็เป็นความรู้สึกใหม่ ๆ ที่ดีค่ะ
มีแบบครอบครัวแล้วงานในวงการเป็นยังไงครับ
เหมือนเดิมค่ะ พี่หมีไม่ห้ามเลย
อ่า
ฟรีสไตล์เต็มที่ค่ะ
เห็นจะกลับมาเล่นละครด้วย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะทำทุกอย่างเหมือนเดิมเรื่องนี้พี่บอกว่าทำสิ่งที่รักทำต่อเลย คือเขาก็ทำหน้าที่เขาเราก็ทำหน้าที่เรา แต่เราก็ มาดูแลซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะพอคนที่มีความรักแล้วก็ผ่านพ้นพิธีแต่งงานมาก็ยังมีความออร่าของความเป็นเจ้าสาว ยังมีออร่าของความรักที่มันเปี่ยมล้นไปหมดนะฮะยังไงก็มีความสุขมากๆทั้งพี่หมีทั้งคุณแพนเค้กเลยนะครับไปปิดท้ายช่วงนี้ครับด้วยนักร้องสายมูกันบ้างครับคุณแคนดี้ รากแก่นนะครับถ้าใครเห็นคลิปวิดีโอเนี่ยอาจจะตกใจสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าอยู่ๆครับพิธีบวงสรวงเนี่ยอยู่เธอก็ของขึ้นมาครับ นักร้องสาวเสียงดีครับแคนดี้ รากแก่นนะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความเชื่อในด้านของสายมูครับซึ่งล่าสุดเธอก็ได้มีการจัดพิธีบวงสรวงธุรกิจกระเป๋ารุ่นรวยแบบงงๆครับแต่อยู่ๆเธอก็สร้างความฮือฮาให้กับคนร่วมงานอย่างการลุกขึ้นมาร่ายรำกลางพิธี และในวันนั้นเองครับยังมีปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติอย่างพระอาทิตย์ทรงกลดเกิดขึ้นด้วยนะครับซึ่งเธอยังเผยอีกว่าหลังจากทำพิธีธุรกิจกระเป๋าดีขึ้นมากครับ
จริงๆเมื่อวานเนี่ยงานบวงสรวงเนี่ยจะเป็นการทำพิธีมูกระเป๋าพอเช้าอาจารย์วินมาถึงปุ๊บเนี่ยพร้อมแล้ว ปรากฏว่าอาจารย์วินแกก็เลยเหมือนแบบทุกอย่างเหมือนดลใจหรือบอกอาจารย์วินนะคะว่า วันนี้จะต้องทำพิธีบวงสรวงปู่ด้วยระหว่างที่เราทำพิธีอยู่นั้นนะ แดดแรงมากเลยนะคะแดดแรงมากแต่เราทุกคนยืนกลางแดดโดยที่ไม่รู้สึกอะไรรวมถึงตัวอันนี้พูดด้วยความรู้สึกของเรานะพี่ก็เลยหันขึ้นมองข้างบนอุ๊ย อาทิตย์ทรงกรดอะ เหนือศีรษะเราอะ แล้วเมฆกลุ่มเมฆลอยแปลกเหมือนที่เราไม่มันไม่ได้เป็นปกติในทุกๆวันคือบางคนก็เห็นเป็นเหมือน รูปพญานาคห้าเศียรอันนี้มันเป็นความเชื่อเนาะเมฆสามารถมองเป็นรูปอะไรก็ได้ แต่สำหรับเราเราเห็นเรามองเมฆมันไม่ได้เกิดอย่างนี้ขึ้นทุกวันแล้วพระอาทิตย์ทรงกรดในเมื่อวานพอดีอะไรเงี้ยในเวลาที่เราทำพิธีพอดีแต่ทีเนี้ยพอจังหวะที่แบบพอเราทำพิธีเสร็จใช่ไหมคะก็ไอ้เจ้าอาร์ตก็เปิดเพลงไหว้ครูพี่ก็อ้าวเพลงไหว้ครูพี่ก็เลยเดินออกมาตรงณจุดข้างหน้าปู่อะค่ะแล้วพี่ก็ก้มลงกะตั้งใจจะกราบปู่3 ครั้งแล้วก็จะเข้าบ้าน พอก้มลงกราบครั้งที่1ครั้งที่2พี่ไปเลย คำว่าไปเลยหมายความว่าความรู้สึกคือเหมือนกับเราอะเราไม่ได้ต้านอะไรเหมือนครั้งที่เป็นมาเพราะว่าครั้งนี้เราเข้าใจความหมายของคำว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เป็นมโนจิตหรือ inner ในใจหรืออะไรเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยขึ้นเนี่ยให้ปล่อยคำว่าปล่อยหมายความว่าก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติไป พี่ก็ปล่อยเลยพอพี่ปล่อยปุ๊บเนี่ยความรู้สึกคือเรามีความรู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้รับถวายปู่หลับตาลำถวายไป แต่เราทำลำออกมาท่าไหนอะเราไม่รู้เรื่องเลยแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คืออ่ะ เราก็พูดในหลักของหลักวิทยาศาสตร์อยู่บ้างอะไรเงี้ยบางอย่างเช่นอาจจะแบบ ฟ้าจะ เปิดพอดีแดดจะมาเมฆมาพอดีอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ความเชื่อแต่สำหรับเราเราเชื่อว่าปู่มา
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วย ยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage Trueinside ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ